ถ้ายิ้มต้องสวยขึ้นเพราะว่าฟันเราเรียงสวยขึ้นถูกไหมฮะ
จะสวยได้กว่านี้อีกเหรอ <laughs> จูบได้ไหมฮะ Invisalign
มากกว่าจูบก็ทำได้ครับ
อ๋อโอเค เขาบอกว่าการจัดฟันเนี่ยนะครับเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะฮะถ้าคุณดูดีๆนะฮะช่วงบริเวณที่คุณยิ้มที่คุณพูดที่คุณขยับปากเนี่ยกินพื้นที่เข้าไปหนึ่งในสามของหน้าเราฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะจัดการจะดัดฟันหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับช่องปากก็ควรจะเลือกทันตแพทย์ที่มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของทางด้าน aesthetic หรือในในเรื่องของความสวยความงามเข้ามาด้วยทีนี้วันนี้ชัยก็เลยอยากจะพาทุกคนนะครับมาค้นหาคำตอบที่ Denta Joy นะครับซึ่งเป็นคลินิกทันตกรรมที่เป็นที่แรกในประเทศไทยที่นำเอาการจัดฟันแบบ Invisalign เนี่ยเข้ามาใช้ในประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้รับการจัดอันดับให้เป็น Invisalign Red Diamond Provider นะครับมีเคสมากกว่า ห้าพัน เคส เป็นอันดับที่สูงเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย การจัดอันดับนี้ได้รับการจัดอันดับโดย Invisalign จากประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะรู้ว่าการจัดฟันแบบใสหรือ Invisalign เนี่ยมีหลายที่นะครับแต่ทำไมต้องเป็น Denta Joy เดี๋ยววันนี้เราตามชัยมาเชื่อชัย เดี๋ยวคุณหมออธิบายนิดนึงได้ไหมครับว่าอันนี้คือเครื่องอะไรครับ
ก็คือเจ้าเครื่องเนี้ครับเป็นเครื่องชื่อเต็มๆเราเรียกว่า intraoral scanner น่าจะเคยพอคุ้นๆเวลาเราไปทำฟันมันจะต้องมีการพิมพ์ปากไม่ว่าจะเป็นงานจัดฟันหรืองานทำครอบ
อือฮึ
อันนี้ก็จะคล้ายๆกัน คือเราไม่ต้องพิมพ์ปากละเราสแกนข้อมูลในช่องปาก แล้วเราก็จะได้ข้อมูลเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เป็นสามมิติ
อือฮึ
คนไข้กลับบ้านไปแล้วไม่เป็นไร เรามาดูข้อมูลสามมิติในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ ทีนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็น ทรี ดี มันก็จะสามารถใช้ซอฟต์แวร์ในการที่จะจำลองการจัดฟัน before after โดยที่เรายังไม่ต้องจัดก็ได้ทำให้ยุคดิจิตอลเนี่ยมันเอื้อกับการทำงานทางด้านทันตกรรมมากขึ้นไม่เฉพาะแค่ว่างาน
อืม
Invisalign แต่ Invisalign เนี่ยมันเกิดมาเป็นดิจิตอลเพราะนั้นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เริ่มตั้งแต่สตาร์ทมันก็เลยกลายเป็นดิจิตอลทั้งหมด
อ๋อ
เครื่องนี้ก็เลยมาตอบโจทย์ของเราได้ดี สำหรับฟันคุณชัยอะครับผมรู้สึกว่าสามารถแก้ไขได้ อันนี้คือฟันฟันบนนะฮะ นี่คือข้างหน้าแล้วผมพลิกให้ดูเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าสมมุติว่าเราดูแบบเนี้ย อันนี้คือ before นะครับ ซ้ายมือขวามือคือ after เราจะเห็นว่าฟันคุณชัยเรียงไม่ต่อเนื่องกัน มีบางซี่ที่บิดไปบิดมา สมมุติดูที่ปลายฟัน ผมชอบยกตัวอย่างว่าให้คุณชัยเป็นเปรียบเสมือนเป็นมดตัวหนึ่งแล้วเดินที่ปลายฟันนะครับ คุณชัยจะเดินต่อไปไม่ได้ เพราะว่าฟันมันผิดแนว
อือฮึ
ถ้าเราจัดฟันเสร็จแล้วมันจะเป็นแนวเดียวกันหมดคุณชัยผู้ซึ่งเป็นมดที่เดินอยู่ปลายฟันจะเดินต่อได้จากฟากนี้ไปฟากนี้ได้แบบที่ไม่สะดุด
อืม
ทำไม ถึงจะต้องให้มันเรียงกันเท่ากันหมดด้วยคะ
เราเรามีปรมาจารย์หรือเป็นบิดาแห่งการจัดฟัน เขาบอกว่าเอ้ยถ้าฟันมันเรียงแบบนี้
ครับ
ฟังก์ชันจะดี
ครับ
การบดเคี้ยวจะดี อ่า stability จะสูงหมายความว่าฟันจะอยู่คงรูปแบบนี้ได้ดี
ครับ
คนไข้ที่มาหาผมไม่ค่อย concern สองเรื่องนี้หรอก concern เรื่องความสวยงาม เขาไม่ชอบให้ฟันมันบิดไปบิดมา มองแล้วไม่ได้เป็นเลเวลเดียวกัน เพราะนั้นหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของความสวยงามสำหรับการตอบสนองของคนไข้
ครับ แล้วอันนี้คือมันจะทำให้หน้าชัยเปลี่ยนไหมครับเหมือนกับว่าตรงตรงนี้หุบเข้าไป
สมมุติถ้าไม่ยิ้มเคสเนี้ยไม่น่าจะทำให้หน้าเปลี่ยนถ้าไม่ยิ้ม แต่ถ้ายิ้มต้องสวยขึ้นเพราะว่าฟันเราเรียงสวยขึ้นถูกถูกไหมฮะ
จะสวยได้กว่านี้อีกเหรอ
ข้อดีหลักๆของ Invisalign เลยก็คือมองไม่เห็น
อ่า
ที่ผมกำลังพูดอยู่นี่ผมก็กำลังจัดฟันอยู่ แต่ไม่มีใครมองเห็น
คุณหมอคุณหมอจัดฟันอยู่ใช่ไหมฮะอ๋อก็คือครอบ
ใช่ ใช่ครับแต่ไม่มีใครมองเห็น เพราะนั้นมันก็จะเหมาะกับผู้ที่ไม่ต้องการให้คนทั่วๆไปหรือคนที่เราสนทนาด้วยหรือคนอื่นๆเนี่ยเห็นว่าเราจัดฟันอยู่ คือคนไข้ที่เป็นดารานักแสดงหรือนักร้องก็ใส่ขึ้นเวทีได้ตามปกติ ร้องเพลงได้ไม่มีความไม่ชัดของพยัญชนะต่างๆ สองก็คือความสะดวกสบาย ทุกๆ ครั้งที่เวลาเราจัดฟันแบบเหล็กแล้วเราต้องไปพบคุณหมอครับ เราต้องไปพบเพราะว่าคุณหมอจะต้องทำการเปลี่ยนลวดต้องทำการเปลี่ยนยาง ถ้าเราไม่ไปพบการรักษาก็จะหยุดอยู่อย่างนั้นเผลอๆจะถอยหลังด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นแบบ Invisalign การไปพบคุณหมอเนี่ยมันคือแค่การไปตรวจไป check up ดูความเรียบร้อยของ process เท่านั้นเอง แต่เครื่องมือที่คนไข้มีอยู่แล้วที่สามารถเปลี่ยน สมมุติว่าคนไข้ไปเรียนอังกฤษไปเรียนปริญญาโทหนึ่งปี
ครับ
คนไข้ก็เอา tray เอาเครื่องมือไปด้วย คนไข้ก็มีหน้าที่เปลี่ยนทุกๆ สัปดาห์หรือทุกๆ สอง สัปดาห์แล้วแต่คุณหมอจะจะ request ก็แสดงว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องมาพบคุณหมอ การรักษายังคงดำเนินต่อไปได้อยู่
อืม
อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ Invisalign จัดฟันเสร็จเร็ว
คือมันมีความ flexible กว่า
ใช่ใช่มันเลยทำให้การรักษา
ใช่ไหมฮะ
go on ต่อไปได้โดยที่ไม่มีจุดสะดุดนะฮะ
คือไลฟ์สไตล์เราไม่ต้องเปลี่ยน
ถูกด้วยครับสองก็คือคนไข้มักจะชอบมาบ่นว่าจัดฟันแบบเหล็กเนี่ยพอเปลี่ยนลวดทีเนี่ยกินข้าวไม่ได้เลย อย่างที่ผมบอกจำได้ไหมครับ มันคือมือผม สมมุติผมดัดลวดเยอะไป มันก็ไปเบียดไปบีบฟันคนไข้แรงเกินไปคนไข้ก็จะปวดร้าวระบมแต่ Invisalign เขาถูกคำนวณมาจากซอฟต์แวร์อยู่แล้วว่า
ครับ อือฮึ
แต่ละเบอร์เขาจะเคลื่อนฟันเท่านี้เท่านี้เท่านี้มันจะน้อยเพราะนั้นแรงที่ให้กับฟันมันก็จะค่อนข้างน้อยและคงที่ความตึงของฟันมันก็จะไม่มากเหมือนกับแบบลวด
ครับ
แต่ยังไงคงจะต้องตึงนะฮะ เพราะถ้าไม่รู้สึกอะไรเลยแปลว่าฟันมันไม่เคลื่อน มันก็ต้องมีแรงที่กระทำกับฟันอยู่บ้างสองก็คือเหล็กแบบลวดเนี่ยมันก็จะมีความคม
ครับ
มีมุม
อืม
มีเหลี่ยม ที่เวลาคนไข้ปิดปากหรือพูดหรือขยับริมฝีปากอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็บาดได้
ครับ
เจ็บได้ สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นกับ Invisalign คนไข้ก็จะไม่มีความ
อืม
suffer ในในใน pain เหล่านั้น
การจัดฟันแบบ Invisalign และโดยเฉพาะการใช้เครื่องสแกนฟันก่อนแบบดีกว่ายังไงฮะ
ได้ครับ สมมุติว่าพอพอทางทาง Invisalign เขาส่งข้อมูลของคนไข้มาให้ผมดีไซน์แล้ว ตัวทันตแพทย์เนี่ยหรือตัวผมเองเนี่ยเป็นหน้าที่ดีไซน์การเคลื่อนฟัน เป็นคนกำหนด target position เป็นคนกำหนด final result ว่าเราอยากจะให้เคสเนี้ยจบอย่างไร แล้วทาง Invisalign เขาจะไปประมวลผลว่า อ๋อ สิ่งที่คุณหมอต้องการอ่ะมัน require stage เท่านี้
ครับ
บางเคสก็ require stage ห้าสิบ stage บางเคสก็ require เก้าสิบเก้า stage ก็แล้วแต่ความยากง่าย แล้วแต่ความต้องการที่คุณหมอเป็นคนดีไซน์
เก้าสิบเก้า stage หมายถึง เก้าสิบเก้า ถาด
ใช่ ถูกต้องสำหรับเคสที่ยากๆ เพราะฉะนั้นพอผมพูดซึ่งดีไซน์เสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็จะส่งคำสั่งไปให้กับทาง Invisalign Invisalign ก็เห็นแล้ว
ครับ
อ๋อ คุณหมอสั่งแบบนี้มา เขาก็จะผลิตชิ้นงานมาให้ แล้วก็คำนวณ
อ่า
staging มาให้เราละแล้วก็จะผลิตชิ้นงานมาให้ตาม
อืม
staging เครื่องมือก็จะถูกส่งกลับมาที่เรา
ก็คือบางคนก็อาจจะแค่ สิบ เทร สิบ คู่
บางคนก็เจ็ดบางคนก็ยี่สิบ
บางคนก็เจ็ด
Invisalign เนี่ยเราออกแบบเสร็จแล้วมี stage ที่ หนึ่ง ถึง stage ที่สมมุติ หกสิบ คอมพิวเตอร์เขาออกแบบมาเป๊ะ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 มันคือคอมพิวเตอร์อะฮะ
อือฮึ ครับ
คนไข้แค่ดำเนินการใส่ให้ผมเยอะๆ วันละ ยี่สิบสอง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยแต่ว่าพอ
ยี่สิบสองชั่วโมงเดี๋ยวนะฮะ ยี่สิบสองชั่วโมงเพราะว่าต้องใส่นอนด้วยเหรอฮะ
ใส่ตลอดเวลา ผมอนุญาตให้ทานข้าวแค่ สอง ชั่วโมง
อ๋อโอเค งั้นสองชั่วโมงกินเข้าไป
คือคุยเคี้ยวเสร็จปุ๊บใส่กลับเข้าไปใหม่แล้วคุยต่อได้
เบอร์หนึ่งเราให้ใส่ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ในระหว่าง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นั้นเราต้องทำความสะอาดเขายังไงอะฮะคุณหมอ
ก็หลังจากแกะออกมาเราแปรงฟันของเราเสร็จด้วยยาสีฟันตามปกติ ตัว tray เนี่ยก็สาสามารถใช้แปรงสีฟันเนี่ยทำความสะอาดได้ด้วยน้ำสบู่ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาสีฟัน ด้วยน้ำอุณหภูมิห้องปกติอะครับ จะมีคนไข้บางท่านที่รู้สึกว่าอยากจะ
ครับ
hygiene มากๆ ก็ใช้น้ำอุ่นน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ไม่ควรเพราะว่ามันเป็นพลาสติกยังไงเสีย
มันก็จะผิดรูปทรง
ใช่ ตัวคุณสมบัติต่างๆอาจจะเปลี่ยนไปเมื่อเราโดนอุณหภูมิที่มันร้อน
แล้วมีคนถามว่าทำให้เรามีกลิ่นปากแรงจริงไหมฮะ
กลิ่นปากเกิดจากแบคทีเรียถูกไหมครับถ้าถ้าพูดง่ายๆ
ครับ
เกิดจากเชื้อโรคอ่ะ มีเชื้อโรคเยอะกลิ่นปากก็เยอะ
อืมอืม
ลองนึกภาพว่าถ้าเรามีเครื่องมือในปากที่เป็นเหล็กแล้วมีมุม
ครับ
มีซอก มีเหลี่ยม มีรูเต็มไปหมดเลย ที่แปรงสีฟันอ่ะเข้าไป clean ไม่ได้ เราต้อง assume ว่าแบคทีเรียจะต้องอยู่ในเหล็กในเคสแบบเหล็กอ่ะเยอะกว่า แบบ Invisalign พอคุณถอด Invisalign ออกมา ก็คือฟันธรรมชาติก็แปรงปกติสามารถทำความสะอาดได้ตามไม่มีมุมไม่มีเหลี่ยมไม่มีรูของเครื่องมือมาทำให้เชื้อโรคหรือมาทำให้แปรงมันไม่สามารถเข้าไปได้
อืม ครับ ครับ อืม
หรือมาทำให้ขัดขวางการใช้ไหมขัดฟันของเราเวลาฟังจากอย่างนี้แล้วจำนวนแบคทีเรียในช่องปากของผู้ที่จัดฟันแบบเหล็กน่าจะมากกว่าแบบ
ครับ อ่าโอเค
แบบ Invisalign ก็นำไปสู่ว่ากลิ่นมันน่าจะมาจากแบบเหล็กอะมากกว่าแบบ Invisalign
อ่าโอเคแล้วมีคำถามหนึ่งที่จูบได้ไหมฮะ Invisalign
มากกว่าจูบก็ทำได้ครับ
อ๋อโอเค ไม่ต้องถอดก่อนใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องฮะ
อ๋อโอเค ก็คืออีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ได้รับรู้ถึงสิ่งที่เราครอบอยู่
จูบได้ level max สุดเลยได้ครับ
โอเคค่ะ อันนี้ผู้กำกับสั่งให้ถามนะฮะอันนี้ไม่ได้เป็นคนอยากรู้ค่ะ
ด้วยความที่
เป็นดิจิตอลเนาะ
ด้วยความที่โรงงานผู้ผลิต Invisalign เนี่ยอยู่ที่อเมริกา
ครับ
ที่คุณหมอคิดเนี่ยคุณหมอคิดจากค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในคลินิก รวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่จะต้องเอาไปชำระให้กับบริษัท Invisalign ซึ่งไอ้ก้อนเนี้ยค่อนข้างเยอะ มันไม่เหมือนต้นทุนแบบเหล็กที่ไม่มีต้นทุนใหญ่ ๆ ที่เราจะต้องเอาไปจ่ายให้กับบริษัทผู้ผลิตแบบนี้
ครับ อ่า
มันเลยทำให้ cost ในเมืองไทย Invisalign สูงกว่าแบบเหล็ก
ราคาก็จะไปตามจำนวนของเบอร์หรือเปล่าครับในการจัด
มักจะสอดคล้องกันแต่ว่า
อืม
Invisalign เขาจะแบ่งเป็นแพ็กเกจนะครับมีมีตั้งแต่แพ็กเกจถูกๆ
ครับ
ก็คือความ complicate มันน้อยเคสไม่ยาก
อ่าฮะ
ถ้าเกิดเคสที่ complicate มากๆ แพ็กเกจมันก็จะสูงขึ้น ทีนี้เคสที่มีความ complicate มากๆ Invisalign บอกว่าคุณจะทำกี่ tray ก็ได้ เราแต่เราคิดราคาเนี้ยใช่แต่ว่าพอพอเป็นแพ็กเกจเล็กๆ
เหมา
ง่ายๆ เขาก็บอกว่าถ้าคุณหมอจะให้คนไข้ทำแพ็กเกจเนี้ยคุณหมอสั่งได้แค่ เจ็ด เบอร์นะเออถ้าเกิดเป็นแพ็กเกจนี้คุณหมอสั่งได้แค่ สิบสี่ เบอร์นะ เพราะฉะนั้นแพ็กเกจที่มันเป็นแพ็กเกจเล็กๆเนี้ยครับจะมีข้อจำกัดจะมี limitation เพราะฉะนั้นคุณหมอก็ต้องพิจารณาว่าเออเคสเนี้ยมันสามารถไปฟิตกับความจำกัดของแพ็กเกจนั้นได้หรือเปล่า ถ้าเคสแบบ complicate มากๆที่จะต้องเคลื่อนฟันเยอะ มันไม่ฟิตกับแพ็กเกจเล็กๆ ก็ต้องไปทำแพ็กเกจที่มันเหมาเหมา
หลายคนนะครับที่ถามชัยกันมาเยอะมากว่าพี่ชัยคะจัดฟันที่ไหนแนะนำที่จัดฟันให้หน่อยนี่แหละ Denta Joy นี่เลยนะครับคือแม้แต่ชาวต่างชาติเนี่ยก็มาจัดฟันที่นี่เยอะมากเพราะเขามีประสบการณ์สูงมากทีนี้หลายคนคงอยากจะรู้ว่าราคาเป็นยังไงคะเพราะว่าแม้แต่ชาวต่างชาติยังมาจัดที่นี่กันเยอะมากเลยนะครับก็แล้วแต่เคสนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับไปจนถึง สองแสนสองหมื่น บาทนั่นเองก็แล้วแต่เคสแต่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเขามีให้คุณสามารถผ่อนชำระได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณตามสภาพคล่องของคุณนะฮะผ่อนชำระได้สูงสุดถึง ยี่สิบหก เดือนเลยซึ่งใช้ว่าอุ๊ยน่าสนใจมากนะคุณนะฮะเนี่ยคือจะบอกว่าที่ Denta Joy เนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งเลยนะที่ดาราหรือว่าคนดังๆเนี่ยเขามาจัดฟันมาทำดูแลฟันเนี่ยกันเยอะมากซึ่งนอกจากการจัดฟันเพื่อความสวยงามแล้วหรือการจัดฟันเพื่อสุขภาพช่องปากแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีบริการปกตินั่นแหละที่เป็น standard อุดฟันดูแลฟันถอนฟันอะไรต่างๆนะครับคือสรุปคิดจะทำอะไรกับฟันคิดทำอะไรกับช่องปากนึกถึง Denta Joy เชื่อชัย